นี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลย เป็นสีดำสีเดียวกันกับรถเลยค่ะพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยก็คือตัวหน้าจอแสดงผลดิจิตอลนะคะ ตัวนี้สวยหรูกันเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบีบีนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองสภาพดีไว้ใช้สักคันนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จุฑาภัณฑ์ออโต้รถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรดพรีเมียมนะคะ วันนี้เราจะมีรถยนต์ดีๆ รุ่นไหนมาแนะนำรอชมกันเลย ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาอยู่กับเจ้าตัว Honda Civic หนึ่งจุดแปด S สีดำตัวนี้นะคะ เรามาชมกันเลยว่าภายนอกและภายในของน้องเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลย เราก็จะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ แล้วก็จะล้อมด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Honda ติดอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย สวยๆเลย แล้วก็จะมาที่ตรงไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งคันเลยนะคะ ล้อนะคะก็จะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลย มีโลโก้ Honda ติดอยู่ด้วย แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมจากโรงงานทั้งสี่บานนะคะ แล้วก็เราก็มาดูด้านหลังกันเลยนะคะ มาดูที่ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวไฟท้ายของเจ้า Honda Civic ตัวนี้สำหรับปี สองพันสิบสี่ แล้วตัวนี้ถือว่ายังใหม่มาก เพราะว่าตัวโลโก้ของ Honda และก็ตัวอักษรของเขายังอยู่ครบเลย ใหม่มากจริงๆสำหรับปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะคะ เรามาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันเลย ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ คือกว้างมาก เก็บสัมภาระได้เยอะ กระเป๋าใบใหญ่ใส่ได้ถึง สองถึงสาม ใบกันเลยทีเดียว และเรามาดูตัวอะไหล่แม่แรงกันนะคะ ตัวนี้อะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบ ตัวนี้อะไหล่แม่แรงยังอยู่ครบอยู่เลย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในตัวรถนะคะ ว่าเบาะจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง และทุกอย่างภายในรถสภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูชมกันเลย แล้วเราก็มาอยู่ที่ด้านในตัวรถกันนะคะว่าเรามาดูกันว่าด้านในตัวรถจะเป็นยังไง ส่วนตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลย เป็นสีดำสีเดียวกันกับรถเลยค่ะพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมระบบเครื่องเสียงได้ด้วย ตัวนี้และก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแสดงผลบนหน้าจอนะคะว่าช่วยอะไรได้บ้างประมาณนี้นะคะสำหรับตัววิทยุแล้วก็เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะยังเป็นตัววิทยุอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังสามารถรองรับ ซี ดี และ เอ ยู เอ็กซ์ และที่สำคัญยังสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ และและก็ไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยก็คือตัว หน้าจอแสดงผลดิจิตอลนะคะ ตัวนี้สวยหรูกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ ตัวไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะคะ ตัวนี้ยังถือว่าใช้งานน้อยมากๆกันเลยก็ว่าได้ สภาพรถทุกอย่างสวยงามมาก และก็เจ้าของเดิมถือว่ารักษารถได้ดีมาก ทุกอย่างใหม่สะอาด สวยกันเลยก็ว่าได้สำหรับเจ้า Honda Civic ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวเครื่องนะคะ ว่าตัวเครื่องจะเป็นยังไง ตัวเครื่องนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย มีรับประกันเครื่องและเกียร์ให้ลูกค้านานถึง หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หากสนใจรถคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาทางเพจหรือหรือติดต่อสายตรงมาที่เซลบีนะคะ เบอร์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะคะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ